เดี๋ยวเราไปไหนกันครับเนี่ย
ไป test ไปลองแล้วกัน
ไปลองเหรอ
ไปลองกันลูก
คุณหลอกผมอีกแล้วเนี่ยไหนบอกรายการนี้มีสาวๆมา ผมดูคลิปล่าสุดนี่โอ้โห แล้วยังไงครับเนี่ยมีแต่ผู้ชายสามคน โอ้โห
เสียงดังเสียงดังเสียงดังเหลือเกิน
ตายเลย ตายเลย
เสียงมึงดังมากเบาๆเลย
ตอนโทร ตอนโทรมามันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะไหนไหนไหนมาแล้วกำขี้เดียวกำตดเดี๋ยวเราไปลองกันหน่อยรถอะไรวะเนี่ย
สาวสาวเบี้ยว
อ๋อ
สาวก็เบี้ยวจริงๆนัดไว้แล้วแต่ว่าเขาเบี้ยวเรามีปัญหาภายในองค์กรกันนิดนึงอ่าเรามีปัญหาภายในองค์กรกันนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็เลยแบบว่าไปกันเฉพาะชายหนุ่ม
สาวเบี้ยว ชายหนุ่มเกริ่นก่อนดีกว่าให้ผู้ชมรู้ก่อนนี้รถอะไรเนี่ย
นะ เอ็ม จี
อ่า
เอช เอส พี เอชอี
เอส อีวี
วีอู้ชื่อเรียกยากทำไมเขาไม่ตั้งชื่อมันง่ายๆวะฮะ
อ่านะแต่ว่า
นะครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดไม่ต้องเยอะมึงพูดไม่ต้องเยอะไอโอมมึงพูดเยอะกว่ากูอีก
อืม โอเคโอเค อยากรู้ไงตื่นเต้นไง
ไอ มึงมึงมึงแค่ถามบ้าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นรถมันน่าใช้
ไอ้เอางี้พูดเยอะเกินเดี๋ยวเราจะไปลองทีนี้เมื่อกี้เราไปขับกันมาได้แป๊บหนึ่งแล้วเขาบอกว่าช่วงล่างแม่งไม่ได้อันนี้คำคนพูดมาเยอะมากเลยว่า เอ็ม จี ช่วงล่างมันห่วยมากเลยนะพี่มันขี่ไม่ได้
อืม
ขับแล้วแม่งแปลกๆขับแล้วแม่งไม่ไม่โอเคเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าไอ้ที่มึงขับแล้วมันแปลกๆมันเกิดจากอะไรเมื่อกี้ผมก็เจอตอนที่เราไปขับกันยาวๆเนี่ยเราก็เจอว่าเฮ้ยขับแล้วแม่งประหลาดประหลาดด้วยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกให้ฟังว่ามันคืออะไร
อ่า
เดี๋ยวเราไปลองกันเรื่องของความเร็วสูงก่อนเรื่องของทางตรงนะครับแล้วก็
อืม
อัตราเร่งเดี๋ยวผมผมลองที่อัตราเร่งก่อนนะครับตอนนี้แบตไม่เยอะ
คัน อืม
แบตมีอยู่แค่นิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้เสียบปลั๊กชาร์จมานะครับแบตมีอยู่แค่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองอัตราเร่งกับคนนั่งสามคนนะครับศูนย์ถึงร้อยนะครับที่โรงงานเคลมมาบอกว่าประมาณเจ็ดวิกว่า
พอไหม อืม
อ่าไม่รู้จะได้จริงหรือเปล่าซึ่งถ้ารถคันขนาดนี้น้ำหนักขนาดนี้ศูนย์ร้อยเจ็ดวินี่แม่งผมถือว่า
เร็วนะ
เร็วนะครับถือว่าเร็วแต่ด้วยความที่ว่าแบตเหลือน้อยมากเลยผมจะลองในโหมดของอ่าสปอร์ตก่อน super sport ก่อนนี่ pause นี่นี่ pause เลยนะฮะรถคันนี้นี่รวมทุกยี่ห้อ
นี่คันนี้แรงม้าแรงบิดเท่าไหร่วะพี่
แรงม้าเนี่ยอยู่สองร้อยกว่าม้าสองร้อยแปดสิบหรือสองร้อยเท่าไหร่เนี่ยรวมคือเครื่องยนต์รวมมอเตอร์ถ้าเราใช้โหมด
อืมอืม
super sport เนี่ยมันใช้งานร่วมกัน
อ่า
เหมือนเหมือนไอ้คัน Cayenne e-Hybrid ผมอ่ะอ่า
อ่าอ่า
แรงม้าอยู่สองร้อยกว่าแรงบิดเนี่ยปาไปสี่ร้อยกว่าเกือบห้าร้อยนิวตันเมตร
นี่คือกำลังสูงสุด
ใช่นี่คือกำลังสูงสุดในในการที่ใช้ร่วมกันระหว่างมอเตอร์กับน้ำมัน
อ่าอ่า
เดี๋ยวผมลองอันนี้ก่อนก่อนที่แบตจะหมดนะครับ โอ้โหหน้าจอ
หน้าจอเปลี่ยนด้วยว่ะ
เฮ้ยโอ้โหแล้วจอแม่งเป็น ที เอฟ ที นะดูหน้าจอนะครับศูนย์ร้อยนะอ่ะ เออเฮ้ยแม่งไปดีเหมือนกันนะ ไปดีนะ เดี๋ยวมารออีกทีหนึ่ง
Sixty. One hundred.
อืมเร็ว
Quarter mile.
อืมเร็ว โอ้ยพอพอลอยตัวแล้วเร็วมากเลยครับคันนี้
Half mile.
อุ้ยเร็วมากพอลอยตัวแล้วเร็วจริงๆ โอเค เอาลองแค่นี้ก่อนนะครับ ผมเจออะไรอย่างหนึ่งสำหรับ เอ็ม จี ซึ่งผมเคยเจอในรุ่นเก่าปัญหาอย่างหนึ่งซึ่งผมไม่ชอบเลยนะครับ
ยังไง
คือเกียร์
นี่อิตาลีเหรอ
ผมไม่ชอบเลยในตั้งแต่ใน เอ็ม จี ที่ผมเคยลองเนี่ยถ้า เอ็ม จี ตัดปัญหาเรื่องการต่อเกียร์แบบนี้ไปได้นะรถจะเร็วกว่านี้และขับดีกว่านี้อีกเยอะผมไม่เข้าใจว่าเขาจะทำเกียร์อย่างนี้มาเพื่ออะไรเดี๋ยวผม
คือเหมือน เหมือนเครื่องจะไปแต่เกียร์มันช้านะ
ใช่เดี๋ยวผมจะดูซิว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็น paddle shift อะไรได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูเป็น paddle shift ดูนะอ่ะลองดูอีกทีนะครับว่าอัตราเร่งจะเป็นอย่างไรแต่ถือว่ามีแหละคือถ้าช่วงเกียร์เปลี่ยนไปแล้วรถดึงตลอดนะครับอ้าว เนี่ยนะดึงนะ เนี่ย ผมไม่ชอบช่วงต่อเกียร์เลย อืม อืม ก็เร็วนะ
อืมเมื่อกี้ลองลองคำนวณด้วยสายตากับกล้องเราอ่ะอยู่ประมาณแปดวิหน่อยๆ
เหรอ
ถึงร้อยใช่
อ่าเพราะว่าเรานั่งสาม
ประมาณแปดวิหน่อยๆใช่
เรานั่งสามด้วยนะครับแล้วก็แบตเหลือเปอร์เซ็นต์น้อยด้วย
อืม
ก็ถือว่าเร็วอ่ะแจ๊สนี่แม่งมีโอ้โหสิบวิอ่ะรถคันเล็กๆนี่รถคันมันเริ่มเลยนะเรื่องอัตราเร่งก็ใช้ได้นะหน้าจอสวยดีเดี๋ยวเราปิดปุ่ม
กับรถใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ อ่า
Super Sport ก่อนกลับมาหน้าจอเดิมแล้วก็จะดูว่ามันสามารถชาร์จ อ้าวมีโหมดสปอร์ตอีก
เมื่อกี้พูดอะไรอะตกลง
โหมด Super Sport อ่า
อ๋อ
Eco Eco เนี่ยผมไม่รู้มันชาร์จไฟเข้าไปได้หรือเปล่านะ
เนี่ย นี่มันจะมีเขียนตรงนี้อยู่ชาร์จอยู่หรือไม่ไม่ได้ชาร์จ
อ่าเนี่ยคือไม่ได้ชาร์จเราทำไงให้มันชาร์จเราอยากจะหาที่ชาร์จใช่ไหมอย่างแบตเหลือน้อยเนี่ยเราต้องการหาที่ชาร์จเนี่ยเรากดเข้าไปปุ๊บ
อืม
นี่ ค้นหาสถานีชาร์จให้เราเลย ปึ๊บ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 อ่า
อืม
แสดงว่ารถแม่งมี Wi-Fi อยู่นะมีแบบต่อนี่อยู่แล้วนะดูดิร้านอาหารเห็นไหมเมืองทองธานีมีอะไรหมดเนี่ยใกล้ตรงไหนแล้วเรากด
คือแบตใกล้หมดก็กดเข้าไปได้เลย
ใช่แล้วกดหาได้เลยมันก็จะนำทางเราไป
ไอ้แล้วรถอย่างเงี้ยชาร์จเต็มมันวิ่งได้กี่กี่กิโลอะพี่
ชาร์จเต็มเนี่ยถ้าใช้โหมด อี วี อย่างเดียวเนี่ยมันเคลมไว้ที่หกสิบกว่าโลนะ
อ่า หกสิบกว่าโลคือ อี วีล้วน
อืม อี วี ล้วนๆคือคุณไม่ใช้น้ำมันเลยเนี่ยสมมุติว่าวันหนึ่งคุณวิ่งไปทำงานใกล้ๆบางคนอย่างมากไปทำงานก็สามสิบโลนี่เต็มที่แล้วกรุงแบบแบบดอนเมืองบางนาเนี่ยแม่งประมาณ
ๆอ่าอ่าอ่า
สามสิบกิโล
อ่า
ไปกลับก็แทบไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ก็คือวิ่งไฟฟ้าอย่างเดียวไปกลับก็ประหยัดไปเลย
แล้วจริง ใช่แล้วบางคนใช้น้อยกว่านั้นน่ะแค่ขับไปซื้อกับข้าวขับไปจ่ายขับพาลูกไปโรงเรียนส่งรับลูกไปโรงเรียน
อืม อืม
ไปทำงานไปกลับไม่ต้องใช้เลยแล้วถามว่าจะวิ่งได้แรงแค่ไหนมันรถติดอยู่แล้ว
ก็คือใช้อี วี อ่า
กรุงเทพเนี่ยเพราะฉะนั้นวันๆชีวิตคุณแม่งอาจจะไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเออ
อืม ชาร์จนานไหมกว่าจะเต็ม
ชาร์จเนี่ยใช้เครื่องเนี่ยซึ่งจริงเครื่องเขาเรียก wall charge เครื่องชาร์จด่วนเนี่ย
อ่า
ซื้อตอนเนี้ย
อืม
ไอ้เครื่องละหกเจ็ดหมื่นเนี่ยแถมฟรีด้วย
ก็คือซื้อรถแถมเป็นเครื่องชาร์จที่บ้าน
ซื้อรถแถมไอ้เครื่องชาร์จด้วยจริงๆไอ้สายชาร์จมีอยู่แล้ว
อ่า
สายชาร์จธรรมดาในชาร์จน่าจะประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงปกติแต่ถ้าชาร์จด่วนเนี่ยจะประมาณ
อ่าอ่า
สามสี่ ชั่วโมงเพราะจริงๆแบตรถเนี่ยมันมันไม่ใช่รถ อี วี แท้
อ่า
แบตเป็นลูกไม่ใหญ่เพราะนั้นชาร์จแป๊บเดียวมันก็เต็ม
อ่าอ่า คือตอนนี้แถมด้วย
แถมด้วยแถมฟรีด้วยตอนเนี้ยแถมฟรีด้วย
ก็ถือว่าคุ้มค่านะถ้าคนแม่งใช้แบบไปทำงานเฉยๆนี่แทบไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเรื่องของการประหยัดเนี่ยแม่งโคตรพ่อโคตรแม่ประหยัดอยู่แล้วโหแล้วแบบว่าพอขึ้นมานะ พอขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าแม่งคือแบบ อ่ะเหมือนรถยุโรปเลยอ่ะเหมือนรถยุโรปแบรนด์หนึ่งซึ่งซึ่งตัวผมใช้อยู่คุณไปสืบเองว่าผมใช้แบรนด์ยุโรปยุโรปอะไรอยู่บ้างนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยเปลี่ยนหน่อยนะ นะครับ อันนี้เหมือนแบรนด์หนึ่ง นี่ตัวนี้ใช่เลยนี่ใช่เลย
ดูหรูหรานะ
นะครับหรูหรานี่คือแบบยุโรปเลยแล้วเบาะเนี่ยเบาะนี่คือชัดเจนไปดูเลยว่าเป็นของรุ่นอะไรคือสวย ยังมีลูกเล่นอะไรอีกที่แบบเฟี้ยวมากนะครับคันเกียร์นี่ก็จะเหมือนอีกแบรนด์หนึ่งคันเกียร์จะเหมือนอีกแบรนด์หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณซื้อรถหนึ่งคันเนี่ยเหมือนมีรถสามแบรนด์ <laughs> เหมือนมีรถสามแบรนด์อยู่ในคันเดียวกัน เนี่ยอย่างเครื่องเสียงเงี้ยอาจจะเราลอง
เมื่อไรจะพร้อมที่จะรักที่จะรักอย่าเพิ่งพักแต่อยากให้พร้อมให้มันพร้อมมารักกู
เฮ้ยเครื่องเสียงได้อะเห็นป่ะ โคตรฮิปฮอปอ่ะ <laughs> เฮ้ยแต่เครื่องเสียงดีนะอันนี้เราเปิดจาก
ลง วันพรุ่งนี้
เปิดจาก
ไฟปกติ
คลิป คลิปธรรมดาเลยนะ
ใจที่จะรักที่จะรักรัก
ให้เยอะมากนะเออ
ใสๆหน่อยนะ
อืม ว้า
ไม่รู้ในกล้องได้ยินมาเสียงเบสมานะ
Sunny day.
เฮ้ยจะได้นะให้ได้นะเดี๋ยวเมื่อกี้เราลองลองลองขับดูแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องของเมนูกันบ้างอันนี้บางคนกำลังสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันต่างจากไฮบริดยังไงมันที่น้าบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนไอ้คัน Cayenne E Hybrid ของน้านี่เป็นไงคือจริงๆมันมันเหมือนกับว่ารถสามระบบครับมันใช้ทั้งน้ำมันด้วยคือรถเป็นรถไฮบริดแต่เป็นไฮบริด plug-in ก็คือใช้ plug-in ก็ได้คุณจะไม่เติมน้ำมันเนี่ยคุณก็สามารถใช้เป็นแบบ plug-in ได้แล้วเวลาขับใช้งานเนี่ยเราก็เลือกได้ว่าจะให้มันเป็นแบบปกติไฮบริดเนี่ยจะสลับน้ำมันน้ำมันแบตเพื่อการประหยัดน้ำมันทีนี้แล้วเกิดเฮ้ยไอ้แบตที่ชาร์จมาแล้วมันหมดเนี่ยมันก็จะมีโหมดซึ่งตอนที่ผมใช้ Cayenne นี่ก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมพอใช้โหมดไฮบริดธรรมดาเนี่ยมันไม่ค่อยชาร์จเข้าเหมือนกับรถไฮบริดที่มีแต่ไฮบริดอย่างเดียวเอ๊ะทำไมมันเดี๋ยวแบตมันค่อยลดลดลดจริงๆมันต้องเข้ามาเลือกมาเลือกโหมดตรงนี้นะครับมาเข้ามาที่การ ตั้งค่ารถยนต์ในเมนูถูกไหมแล้วก็เข้ามาเลือกการชาร์จกลับเมนูเป็นภาษาไทยนะใช้งานง่ายมากอันนี้คืออัตโนมัติอัตโนมัติจริงๆมันเหมือนรถไฮบริดทั่วไปแต่มันจะต้องแบบเบรกเยอะยกคันเร่งเยอะมันถึงจะชาร์จกลับอ่ามันก็จะมีให้เลือกปานกลางแต่สมมติว่าเราเนี่ยอยากจะให้มันแบตมันเข้าเยอะๆเราก็ต้องมากดเลือกให้มันเข้าสูงทีนี้คนจะมาถามว่าอ้าวพี่แล้วพี่จะมาให้มันชาร์จเยอะเพื่ออะไรกินแรงเครื่องหรืออะไรคือบางคนชอบความแรงด้วยไงเพราะถ้าแบตไม่มีเนี่ยรถมันจะเหลือแรงม้าน้อยลงมันจะไม่ใช่สองร้อยกว่าม้าแล้วเพราะมันใช้แรงม้าเครื่องกับแบตร่วมกันเพื่ออยากจะไปซิ่งอยากจะเก็บแบตไว้ซิ่งด้วยก็ควรจะชาร์จสูงเพื่อให้แบตเนี่ยมันเยอะๆพอเวลาจะซิ่งมันจะได้เป็นแรงบิดสูงๆแรงม้าสูงๆอันนี้ในมุมของของสายเรานะ
อืม
สายผมนะอันนี้คือแบบในสายของผมไงสายแบบเฮียกูไม่ได้แบบรักโลกอย่างเดียวกูอยากจะซิ่งด้วยอะไรแบบนี้ก็จะต้องมาเลือกวิธีนี้นะครับในคันคาเยนผมก็เหมือนกัน
ปานกลางหรือสูงเครื่องมันติดขึ้นมาเลยนะ
เครื่องติดเลยเพราะมันมันชาร์จไง
อ่า อ่าก็คือมันก็เลิกใช้ระบบไฟฟ้าชั่วคราวก่อน
ใช่ตอนนี้ชาร์จอัดอัดอัดเข้าแบตอัดเข้าแบตไปให้จนเต็มอ่ะมันจะอัดจนเต็มอ่ะไม่งั้นเครื่องยนต์จะทำงานตลอดจะไม่ได้แบบไม่ได้จะไม่ได้ประหยัดแล้ว
อ่า อืม อืม
จะไม่ประหยัดแบบที่เป็นไฮบริดแล้วอ่ามันเป็นอย่างนี้
อยากรู้ว่ามันจะชาร์จเร็วไหมเมื่อกี้เราเหลืออยู่เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวเราลองดู
อ่านะครับเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันก็จะชาร์จของมันไปเรื่อยๆแล้วก็เมื่อกี้เราดูเรื่องของเครื่องเสียงไปแล้วเนาะ
อืม
เรามาเข้าเมนูเล่นๆในระหว่างที่รอเมนูภาษาไทยใช้ง่ายมี Siri ด้วย <laughs> มี Siri เลยมันจะติดลิขสิทธิ์ป่ะคือมีแบบ
เหมือนผู้ช่วยส่วนตัว
นี
อ่าเหมือน เอ่ไอ ผู้ช่วยผู้ช่วยส่วนตัว
เออเรื่องเฟียวนะ
สมศรีว่ะเออไม่ใช่
<laughs> คือติดต่ออะไรมีเล่นพงเล่นเพลงแล้วแล้วแต่แล้วแต่
อ่า ก็เป็นสั่งงานด้วยเสียง
เออสั่งงานด้วยเสียงคุยมันได้นะครับใครที่เหงานะฮะก็แบบนั่งคุยกับรถไป
อืม
อ่าเหมือนบางคนแม่งนั่งคุยกับ Siri ในมือถือ
อ่าประมาณนั้น
อ่ะก็นั่งคุยกับรถอะไรมีเอ้ยแม่งเหมือนแอดมัน Android วะ
Android ใช่ก็คือ Android แหละ
เออเนี่ยดูดิก็น่ารักดีนะผมว่าซื้อมาแล้วไม่เบื่อง่ายอ่ะไม่เบื่อง่ายเครื่องเสียงเราฟังเพลงไปเรื่อยๆกันแหละในระหว่างนี้
เจอเทวดานั้นติดติด That's me of the
เออก็แบบคอคอไปนะเออใช้ได้โอ้เฟี้ยวอ่ะ ก็เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปลองนะฮะเมื่อกี้เดี๋ยวเราลอง โค้งยาวๆดูก่อนนะเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน ก็ไม่ยาวนะยัดแม่ก็ไม่ยาวนะ ก็ไม่ยาวนะ อ่ามันต้องลุยหน่อยนี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองอีกเพราะว่าเราบอกแล้วให้ป่ะตอนแรกว่ารถคันนี้
อืม
เอาไหมผมลองเนี่ยผมลองลองแล้วลองแบบของผมด้วยผมลองแบบของผมด้วยนะครับแล้วแบบอันไหนที่ผมอยากอยาก test เนี่ยผม test แบบตามสไตล์ผมนะได้นะ
นี่เราต้องลองถนนแบบนี้เลยใช่ไหม
อ้าวก็คุณเป็นรถอะไรคุณยกสูงคุณคุณต้องดู
เอาละ
ช่วงลงช่วงล่างคุณได้เปล่าพูดหน่อย
ไปลองกัน
โอ้โหล้อฟรี
โอ้โห ว้าย ควันท่วมโอ้ปืนตลบโอ้ย้โอ้ย
โอ ยน่าเอ้ย
โอ้โห
เอ้
ย
ยแม่
โอ้โห มันต้องลองอย่างนี้ใช่ไหม
เออมันต้องงี้
ลองบนถนนเรียบๆก็ไม่ใช่ไหม
ใช่ต้องดูว่าเฮ้ยมันได้ไหมอะไรได้ไหมเอออ่ะสมมติรถแบบมันเสียการควบคุมอ่ะ
เออ
เสียการทรงตัวมันได้เปล่าอย่างเงี้ย ใช่ปะล่ะ
เออ โอ้โห โอ้โหใจได้ไหม
เออ
ต้องบอกนี่นี่ไม่ใช่ขับสี่นะ
เออกับสองนะ
โอ้โห
เออ ตากล้องอยู่ไหน
ตากล้องแดกฝุ่นไปแล้ว
นะครับเพราะว่ารถยังใหม่อยู่
โอ้โห
อืม โอ้ย อ้า อะไรวะเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหประโยชน์นี้มันหลอนอยู่ในหู เนี่ยมันไปดีนะทำไมไม่ติดเรื่องเกียร์นะ
อืม
คือเราต้องเข้าใจว่าอะไรอย่างเทียบกับรถเจ้าเจ้ารถค่ายอเมริกันอันหนึ่งซึ่งขายดีมากๆแล้วก็เป็นคันที่ใหญ่กว่านะครับคือเราต้องเข้าใจว่าอันนั้นเนี่ยมันคือรถดีเซลถูกไหมฮะอันนี้มันคือรถไฮบริด แล้วก็เป็น plug-in ด้วยมันคนละเทคโนโลยีนะ ด้วยด้วยความที่ว่าเทคโนโลยีมันมันเหนือกว่าคือมันไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยเออความประหยัดความอะไรเนี่ยเอาง่ายๆก่อนเอ่อบอกว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่อ่ะร้อยกิโลลิตรหรือว่าหรือว่าหกสิบกิโลลิตรไม่หรือหกสิบห้ากิโลลิตรอะไรนี่แหละไอ้คำว่าหกสิบห้ากิโลลิตรเนี่ยคือเราคือใช้แบตใช้แบตให้หมดกี่กิโลไม่รู้แล้วก็น้ำมันอีกหนึ่งลิตรอ่ะก็ใช้ที่เหลือมันเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะหกสิบห้ากิโลลิตรหรือยังไงหรือเจ็ดสิบไม่ใช่ไม่ใช่หกสิบห้ากิโลลิตรดิมันร้อยกิโลลิตรหรือเท่าไหร่นี่แหละเราคิดตามตรรกะง่ายๆอ่ะ
คือระยะทางรวมกับเชื้อเพลิงกับ
ถูกแล้วก็มันโคตรประหยัดไงมันโคตรประหยัดไงเพราะว่าลำพังคือแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ได้หกสิบโลแล้วอ่ะหกสิบกว่าโลแล้วแล้วน้ำมันอีกหนึ่งลิตรจะวิ่งได้อีกกี่โลล่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเจ็ดสิบแปดสิบโลลิตรอ่ะอ่ามันไอ้รถอย่างนั้นก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว
ทั้งหมด อืม อืม พี่ผมมีคำถามนิดนึงอ่ะถ้าสมมติว่าเรามีงบอยู่ในระดับเนี้ยล้านล้านต้นๆเนี่ย
เออ
กับรถยนต์ลักษณะเดียวกันแต่ค่ายแบรนด์ดังๆจากอเมริกาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย พี่เห็นต่างไง
อ่ะคุณกำลังพูดถึงไอ้รุ่นหนึ่ง เอส ยู วี ใช่ไหมคันใหญ่ใช่ไหม
ใช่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 
ไซส์แบบ Fortuner อย่างนี้ใช่ไหมแต่เป็นค่ายยุโรปซึ่งกำลังขายดีในราคาล้านต้นๆจริงๆแล้วต้นๆมันมีเยอะมากมันมีมันมีโอ้โหหลายค่ายมากที่เป็นรถลักษณะนี้
อ่าอ่าใช่ อ่ะถ้าราคาใกล้เคียงกันเงี้ย ทั้งญี่ปุ่นทั้งยุโรปอ่ะว่าง่าย
ใช่เราต้องเข้าใจก่อนว่ารถคันนี้ราคาล้านสามส่วนรถเนี่ยมหาศาลนะครับ
ๆอืม
ถ้าผ่านผมเนี่ยจะมีส่วนลดมหาศาลอีกบอกเลยแล้วก็ เอ่อมันคือรถ plug-in ด้วยมันคือรถไฮบริด
อ่า
plug-in ด้วยมันสามระบบในคันเดียว
อืม
ซึ่งอันนั้นอาจจะเป็นดีเซลบ้างล่ะหรืออาจจะเป็นไฮบริดอย่างเดียวบ้างนะครับในราคาล้านกว่าบาทคุณก็ต้องเลือกแล้วว่าคุณต้องการเทคโนโลยีแบบไหน
อืม อืม
แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกที่มันมาในรถเนี่ยคุณดูดิภายในแบบนี้เนี่ยจะซื้อรถยุโรปที่ภายในแบบนี้คุณต้องมีสามล้าน
อ่ะ อืม
ต้องมีสามล้านบาทอ่ะกับรถอย่างเมื่อกี้เนี่ยรถดีเซล
อืม
ก็ล้านกว่าบาทโอเคเป็นราคาโปร
อืม
แต่พอเป็นยุโรปคุณต้องมีประมาณ สี่ถึงห้า ล้านอ่ะแล้วก็ option ที่ให้มาเครื่องเสียง Bose แอร์ดูคุณดูปรับองค์ปรับแอร์อะไรหรือว่ามี
อืม
CarPlay ด้วยนะมี CarPlay ใช่ไหม
อืม อ่ามีมีมีทุกอย่างครบ
อ่ามี Apple CarPlay มี Android มีสารพัดระบบมีทั้งปุ่มสปอร์ตมีทั้ง
นี่อีกบนหัวเราเนี่ย
เออแล้วเนี่ยดูดิ option แบบเขาเรียกว่า option ท่วมๆถ้าพูดถึงความคุ้มค่า
อืม
นะครับอันเนี้ยมันคุ้มค่าและถ้าเป็นผู้ซื้อสมมติว่าอย่างอย่างเราเรายังติดเรื่องของแบรนด์ด้วย
อ่าอ่า
อย่างเราสองคนเรายังติดเรื่องอ่ะแบรนด์บ้างรู้จักอันนี้บ้างหรือเราเล่นรถมาเราต้องเป็นอิงว่ามันจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อืม อ่า
แต่ถ้าเรามองแบบใจเป็นกลาง
ตัดเรื่องแบรนด์ทิ้งไป
ตัดเรื่องแบรนด์ตัดเรื่องความเชื่อ
อืม
หรือตัดเรื่องของแบบอะไรก็ตามอ่ะแล้วเราจะซื้อรถสักคันหนึ่งเอามาใช้งาน
อืม
ผมว่าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆแล้วกันไม่ได้ชี้ชัดไปว่าเฮ้ยยูจะต้องซื้ออันนี้ไม่ใช่แต่ถ้ายูกำลังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยจะซื้ออะไรดีคุณได้ความความแบบโอ้โห
อืมอืม
option คือซื้อซื้อของใช้งานนะถ้าซื้อของมาเพื่อใช้งานนะผมว่าโอเคแล้วเรื่องข้อด้อยต่างๆซึ่งคนสงสัยแล้วก็เป็นข่าวลือกันเยอะๆเนี่ยผมลองให้คุณดูแล้วนะในสไตล์ของผมผมไม่ได้ถูกว่าจ้างมานะผมบอกก่อนคันนี้ผมไม่ได้ถูกว่าจ้าง
อ่า อืม อ่า สไตล์เราเงินซื้อไม่ได้
เออแต่ถ้ามากพอก็ซื้อกูได้อ่ะนะฮะใครใครอยากจะให้กูรีวิวรถเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
นะครับตามสไตล์กูเนี่ยติดต่อได้ติดต่อได้นะครับติดต่อได้เพราะว่าช่องผมก็เยอะพอสมควรนะครับเออเพราะว่าอย่างอ่า
ติดต่อมาติดต่อมา อ่า อืม
เฟซบุ๊กผมก็จะสี่จะสี่แสนแล้วนะครับเพจผมก็สองแสนกว่าแล้วแล้วใน YouTube อีกนะครับก็ร่วมสามแสนนะแล้วสิ่งที่คุณได้จากผมเนี่ยมันคือข้อเท็จจริงมันคือความจริงมันคือเรียลมันไม่ใช่แบบรับจ้างรีวิวอ่ะมันไม่ใช่เพราะนั้นติดต่อได้นะแต่จริงๆเงินซื้อผมไม่ได้เว้ยถ้าไม่มากพอ
อืม อ่าอ่า อืม ติดต่อได้แต่ว่า concept ต้องเป็นสไตล์เราเหมือนเดิมใช่ไหม
<laughs> ต้องเป็นเรา
ไม่ต้องไม่ไม่ใช่มาเขียนบทให้เรานะ
เออต้องต้องเป็นผมนะต้องเป็นผมอ่าคืออย่างเงี้ยผมพูดตามจริงเลยผมไม่ได้รับเงิน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอ็ม จี มาแหละผมพูดเลยผมแค่สนใจเจ้ารถรุ่นนี้ว่ามันเป็นยังไงเว้ยแล้วผมก็อยากลองอ่า
เรามีอคติในใจหรือเปล่าเลยอยากจะแบบเอ้ยกูอยากอยากจะลองสักทีหนึ่งมันแบบ
ใช่ อคติผมมีอยู่แล้วผมเป็นคนที่แบบผมว่าแม่งไม่ได้หรือเปล่าทำไมมันถึงถูก
อ่า อ่า
เออ
option ขนาดนี้ราคาแค่นี้
อ่าแล้วเดี๋ยวข้อดีข้อเสียเนี่ยเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปข้อดีข้อเสียตามความคิดเห็นของผมนะ
สรุปอีกทีหนึ่ง
อ่าของผมนะคุณจะเอาไปเชื่อหรือไม่เชื่อหรือจะเอาอ้างอิงหรือใช้วิจารณญาณก็แล้วแต่คุณเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปเดี๋ยวผมสรุปให้
โอเค
แต่ตอนนี้เรามาลองขับกันต่อกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองโค้งโหดโหดที่ผมลองแบบ เป็นประจำเดี๋ยวรู้กันตอนนี้เอาทางตรงเดี๋ยวผมบอกเลยว่า ผ่านผมให้ผ่านแต่ถ้าคุณเปิดระบบอย่างที่บอก ออโต้เนี่ยจะงงๆหน่อยเออ เนี่ย ระบบเบรกเนี่ยผมว่าโอเค แต่แต่ด้วยความที่ว่าตัวผมเองเนี่ยใช้รถค่อนข้าง high performance แล้วก็ใช้รถที่แบบเบรกเทพๆเยอะนะครับผมไม่ให้ติดลบแล้วกันเออเอาอยู่อ่าเอาอยู่ผมไม่ได้ให้ติดลบนะครับ
ใช้ได้ในระดับการใช้งานทั่วไป
ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับกับช่วงล่างเนี่ยผมก็อย่างที่บอกว่าให้ประมาณสักเจ็ดคะแนนถึงแปดคะแนนแต่ถ้าคุณอยากจะให้เต็มสิบเนี่ยผมอยากจะให้มันมีของแต่งของรถรุ่นนี้
อืม
มาเยอะๆหน่อยเดี๋ยวผมจะไปแสวงหามาให้จุดนี้นี่เน้นเลยนะคนที่ใช้ เอ็ม จี อยู่ไม่ต้องห่วงผมลองแล้วผมรู้สึกว่ารถรุ่นนี้น่าทำถ้ามีอะไรดีๆเด็ดๆเนี่ยนะครับกดติดตามที่ Facebook ผมไว้นะครับตามนี้เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ YouTube หรือว่าในเพจผมติดตามไว้ตรงนี้ แล้วถ้ามีอะไรเฟี้ยวๆ กับเจ้ารถรุ่นนี้เรื่องช่วงล่างเนี่ยผมอยากอยากทำมากส่วนเรื่องเบรก เมื่อกี้คุณถามมาเรื่องเบรก เอ็ม จี นะครับเบรกสามารถสั่งผมได้เลย
สามารถสั่งมาติดตั้งได้เลย
ที่เป็นเบรกซิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังของอังกฤษแบรนด์ดังของทางเยอรมันยุโรปนะครับสั่งผมได้เลย
อืม
ผมมีตรงรุ่นทุกรุ่นนะครับสั่งได้เลยผมมีตรงรุ่นบอกเลยว่าขันน็อตโป๊ะโป๊ะแล้วราคาไม่แพงอ่า
สามารถอัปเกรดจากเดิมๆที่มัน
ถูกถูก
ยังไม่เต็มให้มันดีขึ้นไป
ใครที่ใช้ เอ็ม จี อยู่หลายๆคนหลายๆคันนะครับแล้วแบบเฮ้ยไม่มีของแต่งนะติดต่อหาผมคุยกับผมอาจจะยากหน่อยคุยใน ไลน์ แอดเดี๋ยวผมลงไว้ให้ ไลน์ แอดพิมพ์แบบนี้นะครับ นะครับแอดมาตอบช้าแต่แจ่มตอบเองนะครับเข้าโค้งกันก่อนก็จะไปที่เดิมซึ่งเรา test กันบ่อยๆนะครับคือเราต้องเข้าใจก่อนพื้นฐานเป็นรถยกสูงนะกึ่งจะเป็น เอส ยู วี แล้วใช่ไหมรถพวกนี้เขาใช้คำว่าอะไรไม่รู้ก็คือยกสูงนั่นแหละนะครับแล้วก็เน้นความนุ่มนวลจากเบาะที่เราเห็นเนี่ยก็รู้แล้วว่ารถแม่งเน้นไปในแนวไหนนะด้วยความหรูหรามาเห่าแบบนี้นะครับช่วงล่างเนี่ยขับแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปลองกันคุณดูตัวอย่างมาบ้างแล้วนี่
อืม ดูดิ
อ่าก่อนหน้านี้เรามีสาวๆมานั่งอ่า
ใช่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 
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะไป test ในโค้งเดียวกัน
เดี๋ยวผมจะดูดิว่าที่สาวๆเขาร้องอย่างนั้นเนี่ยของจริงหรือ acting
เฮ้ยเฮ้ยออกล้อฟรีอะ
โอ้ย
แรงจัดอะโอ้ย
โอ้ยดึงดีเว้ย
เฮียดึกเฮ้ยเฮียออกล้อฟรีเฮ้ย ออกล้อฟรีอะ เดี๋ยว เดี๋ยว
เบาพ่อเบาพ่อเบาพ่อ เอ้ย โอ้ย จับมือเขาหน่อยจับมือเขาหน่อย
กดจับมือไว้ครับ
พ่อ
โอ้ยโอ้ยใจเย็นอ้อ โอ้ย
ไอ้นี่นี่ทำคิ้วเมื่อกี้มองหน้าเลย
เฮ้ยแต่ช่วงนั่งดีนะ
เฮ้ยดีเฮ้ยนิ่มเลยพี่ยางยังไม่ร้องเลยนะ
นี่ใช้ได้นะ
มัน
ตอนที่พี่ที่ตอนที่พี่ออกตัวมาว่าคนเขา complain เรื่องเข้าโค้งไม่ดีเนี่ยคิดไว้ว่าแย่กว่านี้นะ
เออ
ใช้ได้นะไป โอ้ย โอ้ย จับเบลแน่นเลย
โอ้ยเกือบหลุดเฟรม
โอ้ยเบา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  เออ
ก็ อย่างนี้นะนี่ผมพูดก่อนอย่างเมื่อกี้เนี่ยถ้าขับแบบเวอร์หน่อยอ่าผมถือว่าใช้ได้
อืม
ถ้าขับแบบโอเวอร์หน่อยถือว่าใช้ได้แต่ว่ารถเออรถออกอาการแบบ
อ่าหน้าเข้าย่างหน่อยฮะ
โอเวอร์
อืม
นะครับแต่ก็ถือว่ามีระบบควบคุมที่ที่เข้ามาช่วยได้พอสมควรนะครับไม่เลวร้ายแล้วกันผมใช้คำว่าไม่เลวร้ายในในการที่เข้าโค้งสั้นนะในการที่เข้าโค้งสั้นต่างๆนะครับอาจจะอันเนี้ยอาจจะออกแบบในช่วงของการที่หักหลบคือรถตัดหน้ารถอันนี้หักหลบแล้วอาการเนี่ยออกน้อยผมว่าเรื่องนี้อาจจะช่วยได้นะครับแต่โค้งยาวเนี่ยเรายังไม่รู้โค้งยาวเรายังไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงแต่สำหรับโค้งสั้นซึ่งในชีวิตประจำวันเนี่ยคนที่จะเอาไปใช้งานจริงเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปไปไปทำแบบผมหรอกแต่คือมันจะไปช่วยเรื่องของการหักหลบฉุกเฉิน
อืม แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ใช่ใช่นะครับ
สิบให้เท่าไหร่โค้งสั้น
โค้งสั้นเนี่ยถือว่าในรถราคาขนาดนี้นะ
อืม
ก็เกินความคาดหมายนะผมให้ประมาณสักเจ็ดเลยนะอย่างนี้โค้งยาวเนี่ย
เอ้ยเอาอีกแล้วโอ้โห ท่านผู้ชมโอ้ยไม่ให้ซุ้มไม่เสียง
ก็ ก็ได้นะ
เออเมื่อกี้โค้งนี้ต้องบอกเลยว่าโค้งค่อนข้างยาวนะ
อ่า เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับกับการทดสอบเจ้า MG HS นะครับ PHEV คือจริงๆเนี่ยที่เราทำคลิปตัวนี้ออกมาเนี่ยนะครับก็คือมีคนที่อยากจะใช้รถรุ่นนี้เยอะพอสมควรแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมเยอะมากๆนะครับหลังจากที่ผมได้ไปเดินไลฟ์ผ่านๆเฉียวๆที่ที่งานโชว์รถนะครับที่เมืองทองธานีครั้งล่าสุดนะฮะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยไหนๆคนก็ถามมาเยอะแล้วก็เหมือนเดิมฮะสไตล์ผมก็อยากจะลองซะหน่อยนะครับก็ไปได้เจ้าคันนี้มาทั้งวันนะครับวันนี้ที่ไปลองเนี่ยผมสรุปเลยนะกับในราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทหรือ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเอาเป็นว่าราคาเต็มเนี่ยประมาณล้านสามห้าอ่ะอย่างนี้ดีกว่าส่วนรถไม่รู้เท่าไหร่นะครับเท่าที่รู้เนี่ยตอนเนี้ยตอนเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยมี บี เอส ไอ ด้วยแต่ตอนนี้ บี เอส ไอ ไม่มีแล้วนะครับแต่ก็คือรับประกันแบตเตอรี่เนี่ยแปดปีรับประกันตัวรถเนี่ยสี่ปี นะครับแล้วก็แถม wall charge wall charge คืออะไรก็คือที่ชาร์จเร็วชาร์จด่วนชาร์จ fast อย่างที่ผมใช้ใน Tesla หรือว่า Cayenne e-Hybrid ของผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องที่สามารถใช้กับรถไฟฟ้าได้ทั้งหมดก็แถมฟรีให้ด้วยนะครับเครื่องตัวนี้จริงๆตัวหนึ่งก็ประมาณหลักยี่ห้อดีๆหน่อยก็ประมาณสัก หกเจ็ดหมื่นบาทนะครับก็คือแถมให้ฟรีด้วยแล้วก็ฟรีค่าติดตั้งด้วยแล้วก็รับประกันไอ้ตัวนี้อีกสองปีนะอันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆที่ผมได้ยินมานะครับรับทราบมาเพราะจริงๆเนี่ยตัวผมลองรถเนี่ยจะไม่ได้สนใจตรงนี้เท่าไหร่แต่มันเป็นประเด็นที่คนถามมาเยอะมากครับว่าเฮ้ยนะล้านสามเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าผมบอกเลยนะครับไม่รู้นะใครจะยังไงไม่รู้แต่ถ้าในมุมของผมจากที่ลองขับมาแล้วนะครับคนบอกว่าช่วงล่างห่วยแตกนะครับผมลองแล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่าคุณไปลองอีท่าไหนนะสำหรับผมผมโอเคนะครับใช้ได้ช่วงล่างผ่านขับความเร็วสูงโอเคอัตราเร่งเนี่ยศูนย์ร้อยเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด วินะครับรถไซส์นี้ศูนย์ร้อย เจ็ดวิกว่าเฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วศูนย์ถึงสองร้อยเร็วมากนะครับเร็วมากเรียกง่ายๆว่าแรงอ่ะสองร้อยกว่าม้า torque เกือบห้าร้อยนะครับถ้าใช้มอเตอร์และเครื่องยนต์รวมกันแล้วไอ้ระบบเนี้ยคือผมติดใจมาตั้งแต่ตอนที่ผมใช้เจ้าตัว Cayenne e-Hybrid แล้วนะฮะระบบเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะคือมันไม่ อี วี จ๋าจนเกินไปมันเป็นทั้งเครื่องยนต์เป็นทั้งไฮบริดแล้วก็เป็น plug-in ด้วยเพราะนั้นมันใช้ได้หลายระบบราคาโอเคภายในโคตรสวยยุโรปมากเราไม่เอ่ยนะว่าเหมือนรถอะไรแต่คือผสมผสานระหว่างรถยุโรปแบรนด์ดังๆซึ่งเฮ้ย happy นะสวยนะครับข้อด้อยอย่างเดียวที่ผมรู้สึกได้และอยากจะให้ทาง เอ็ม จี ปรับปรุงนะถ้าคุณแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะจะเฟี้ยวมากเลยก็คือเรื่องของเกียร์มันต่อเกียร์ช้าไปหน่อยแค่นั้นเองต่อเกียร์ช้าไปหน่อยมัน feel เหมือนถ้าใครเคยขับพวกอ่า เอ็ม อาร์ เอส อะไรพวกนี้ feel ประมาณนั้นนะคือจากหนึ่งไปสองเนี่ยไม่รู้ว่าจะรออะไรรอทำไมทำไมไม่เป็น ซี วี ที ไปเลยหรือทำไมไม่แบบกระชับไปเลยจะมาหน่วงหน่วงงงงงแบบเสียเวลาตรงนี้ไปพอสมควรเพราะเครื่องยนต์คุณแรงแล้วอัตราเร่งคุณดีมาติดตรงเกียร์เนี่ยทำให้เวลาเนี่ยไม่ค่อยสวยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้คำว่าคุ้มหรือไม่คุ้มแค่นั้นเองสำหรับผมนะผมว่าแม่งคุ้มเว้ยในราคานี้คุณลองดูครับตัวเลือกในตลาดวิ่งได้หกสิบกว่าโลใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวไปทำงานไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะครับมันไม่มีอะไรประหยัดกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชีวิตคุณเป็นชีวิตในเมืองคุณใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวขับไปทำงานจบโคตรประหยัดอยากเดินทางไกลใช้เครื่องยนต์ผสมกับระบบไฟฟ้าอัตราเร่งก็รุนแรงดีเพราะฉะนั้นเร่งแซงต่างจังหวัดก็ก็ใช้ดีกะข้างในหรูแอร์เย็นเพียงพอเบาะนุ่มเฮ้ยใช้ได้นะผมให้สำหรับความคุ้มค่านะเอาไปแปดคะแนนเอาไปแปดดาวสำหรับความคุ้มค่าส่วนเรื่องในระยะยาวที่กลัวกันน่ะรับประกันแปดปีแล้วแบตเนี่ยมันเหมือนมือถือเว้ยแบตมันเป็นแยกเป็นเซลล์เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องมันไม่ได้เวลาเสียคนกลัวว่าแบตไฮบริดเนี่ยเสียแล้วจะต้องเสีย สามแสน สี่แสน มันเปลี่ยนเป็นเซลล์เซลล์ได้ครับแยกเป็นก้อนๆเหมือนเราแบตแบตหมดไม่ได้หมดทีเดียวสิบก้อนเสียไปเสื่อมทีละอันเราก็เปลี่ยนทีละอันอันนึงประมาณ สองสาม หมื่นมั้งถ้าที่ผมรู้ข้อมูลมานะแล้วเขาก็ warranty แปดปีอ่ะมันใช้ไปแปดปีอ่ะถามหน่อยรถคันนึงจะใช้ยี่สิบปีเหรอสมัยเนี้ยลองดูครับเพราะนั้นสรุปให้แบบนี้ นะครับ แล้วก็การทดสอบรถแบบนี้สไตล์ของผมนะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมเหมือนเดิมกด subscribe ด้วยนะครับ ในช่อง Channel YouTube ของผมตามนี้นะครับ หรือติดตามตัวผมได้ที่ Facebook นะครับ แล้วก็แฟนเพจตามนี้นะครับ มีอะไรก็คุยกันได้ใน ไลน์ at AZCoriginal แล้วมีรถอะไรดีๆ มีรถอะไรเด็ดๆ มีรถอะไรที่คุณอยากรู้นะครับ ว่ามันดีหรือไม่ดียังไง inbox หาผมได้นะครับ ถ้าผมมีเวลาหรือมีโอกาสจะมาจัดให้ทุกคนได้ชมกันอีกแน่นอนครับ ไปครับ สวัสดีครับผม
ยังไม่จบนะฮะ นี่จบของจริงสำหรับคนที่ดูคลิปเราจนมาถึงสุดท้ายนะครับ มักจะมีของดีให้คุณเสมอยังไง อันดับแรกต้องขอขอบพระคุณนะฮะ เอ็ม จี Elis พระนครนะครับ ได้เอื้อเฟื้อรถคันนี้มาให้เราถลุงกันตามสไตล์แบบแจ่มๆนะครับ อย่าลืมนะฮะ ใครอยากได้รถราคาเฟี้ยวๆ ติดต่อไปเลยครับที่ เอ็ม จี Elis ทั้ง สาม สาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรเกษม วงแหวนกาญจนานะครับ แล้วก็รัตนาธิเบศรนะครับ หรือโทรเข้าไปที่เบอร์นี้ก็ได้นะครับ คุณอาจจะได้ข้อเสนอดีๆนะครับ เพียงแค่คุณบอกว่ามาจากเพจน้าแจ่มหรือช่อง YouTube น้าแจ่ม AZC นะครับ อย่าลืมนะฮะ ติดต่อไปไปดูอีกรอบว่ารถเขาสวยแค่ไหน ตามนั้นครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ